สบายดีพี่น้อง สำหรับคลิปตัวนี้ก็เดินทางขึ้นเมือวันนี้ ขึ้นมาแต่เอาของแหละ ภาพถ่ายยามกลางคืนพี่น้อง มันก็สิประมาณนี้ นี่คือทางด่วน รถติดไฟแดง เดี๋ยวสิไปเก็บภาพสะพานลอย มันสิเป็นวงเวียน แต่ว่าเฮาบ่เคยถ่ายลงจักเทื่อพี่น้อง ฝั่งนั้นเฮาบ่เคยถ่ายจักเทื่อ ที่จริงแล้วสะพานมันเส้นเดียวกัน มันสิต่อกันไปเลย สะพาน แต่ว่าเฮาบ่ค่อยสิได้ เว้าง่ายๆ เฮายังบ่เคยถ่ายลงจักเทื่อเลย เฮาถ่ายได้แต่ฝั่งหนึ่ง อันนี้เฮาสิย่างอ้อมเลยมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ผู้ใดเบิ่งคลิปก็รับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามพร้อม อุดหนุนเฮาแหละ มือใหม่กำลังเฮ็ดช่องมาใหม่ๆ หนึ่งดอก อยากให้แบบว่า ก็ในใจก็อยากได้ผู้ติดตามคือเขาหั้นแหล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหน้าตาของคลิปเฮามันสิออกมาเป็นแนวใดพี่น้อง บางคลิปก็อาจสิบ่มีคนเบิ่ง ก็มันสิบ่มีเนื้อหาดีๆ เฮาก็บ่มีคนติดตามเนาะพี่น้อง ช่วงนี้รถกำลังออก อู้ โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ ขึ้นสะพานพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ได้ขึ้นมาได้เลื่อนยังไคแน่ ขึ้นมาอยู่เทิงนี่ โอ้ มันบ่มีบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนได้อยู่นี่ ปกติเฮาสิถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องเบิ่ง มุมนี้เฮาสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิย่างไปทางมุมนี้ ให้ย่างไปให้เบิ่ง กล้องก็จักจั่งใด๋สิหมุนนั่นน่ะให้เบิ่งก็บ่เห็น โอ้ เมื่อยแฮงอีหลีพี่น้อง โอ้ ไปย่างอ้อมไปแล้วบัดนี้ ถ่ายส่องสะพาน ภาพถ่ายยามกลางคืนพี่น้อง ประมาณนี้ ถนนพระราม 4 คลองเตยพี่น้อง มุมสูงกลางคืนพี่น้อง ไปยืนมาฟ้ายืนเบิ่ง ส่วนถนนฝั่งนี้คือ ไปหยังวะ สุขุมวิท เพชรบุรี พระราม 9 ห้วยขวาง ลาดพร้าว เส้นนี้เลยพี่น้อง ข้างหลังเฮา แต่สำหรับเส้นนี้เฮาสิถ่ายเบิ่งมุมตัวนั้นอีก สำหรับเส้นที่รถออกมานี่ ไปพระโขนงตัวนี้ นี่มันสี่แยกเลยพี่น้อง โอ้ รถแล่นไวเป็นไวเลย หันมาเส้นข้างหลังเฮาพี่น้อง เส้นนี้ไปสวนลุม หรือว่าสิไปประตูน้ำ เส้นนี้ได้เลย อุ้ย ภาพกลางคืนพี่น้อง กลางคืน หลายเป็นหลายเลย ยามกลางคืนได้พี่น้อง รถกำลังเริ่มออกเคลื่อนมาแล้ว กล้องก็ปรับ สิปิ้นกล้องหลังก็ยังบ่ได้ โอ้ย ตายเลย ห่วยแฮงอีหลีกล้องเฮาพี่น้อง ย่างรอบเลยบัดนี้ เดี๋ยวสิถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เบิ่งมุมที่ว่าไอ้สะพานนี่ว่าสิไปจั่งใดจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง <coughs> สำหรับเส้นตัวนี้สิไปพระราม 3 หรือว่าสิไปหลายๆ เส้นทางก็ได้พี่น้อง ไปสิไปทางใดก็ถืกเส้นตัวนี้ แต่ว่าเฮาอยู่มุมสูงอยู่แล้ว โอเคพี่น้อง